ฉัตรนภาก็เกิดใกล้ วันฉัตรมงคลวันอะไรอยู่ใกล้ๆกันเราก็เลยบอกว่า แล้วคราวนี้ ตอนที่เรา เขาจะมาเกิดด้วยเราฝันว่าเราได้รับเด็กที่หล่นลงมาจากท้องฟ้า ก็เลยเอามาประมวลใส่กันกับ ช่วงที่เขาเกิดเพราะก็เกิดช่วงฉัตรเดือน พฤษภาในวันฉัตรมงคลพืชมงคลอะไรประมาณนี้เราก็เลยเอาตั้งฉัตรนภา ไม่เคยเมื่อก่อน เขาเรียกเลยนะ ก็ เขาจะไม่ได้ชื่อ น้องปลายฟ้าเมื่อก่อนมีปลาย ให้เขาชื่อน้องปลายฟ้า แต่มาเจอเพื่อนเขาลูกเขาชื่อปลายเหมือนกับปลายฟ้าเราก็เลยบอกว่าให้ชื่อเรียกแต่ปลายเฉยๆให้เขาให้มันมีแบบว่าอยู่ใกล้ๆกันมีแต่ปลายฟ้าหลายคนเราก็เลยว่าให้ชื่อปลายธรรมดาประมาณนี้โอเค ก็เลยแบบว่า มาคิดดูโอ้โหชื่อเขาทำไมมันสูงทั้งหมดเลย แบบชื่อเล่นก็สูงปลายฟ้า <laughs> ชื่อจริงก็มีแต่สูงมันเป็นอะไรที่บังเอิญหมดเลยนะไม่ได้ตั้งใจนะบังเอิญเรา มารู้หลังๆนี่เองว่ามันก็เป็นมันออกมาสูงแต่เราในความคิดของเราคือมันใกล้วันมันจำได้ง่ายประมาณนี้พูดอย่างกับตัวเองจะมีลูกหลายคนในความคิดเนี่ยไม่มีหลายคนมีแค่คนเดียวพอจบไม่เอาไง ถ้าจะเลี้ยงก็เลี้ยงเขาแบบว่า ให้ดีละกันมีคนเดียวมีลูกคนเดียว เราไม่เลือกใครเราเลือกลูก จริงจริงก็เลยบอกว่าจะยากดีมีจนเราจะไม่กินหรือไม่มีกินหรืออะไรยังไงเราจะเลือกลูกอย่างเดียวเราอยู่กับเขาเรามีความสุขก็แค่นั้นเรา ก็เลยบอกว่าจริงๆเห็นผู้หญิงที่เขาเลี้ยงลูก คนเดียวหรืออะไรยังไงเราก็โอ้เห็นนึกถึงสภาพตัวเองตอนนั้นนะ แต่เราเลี้ยงเขาเรามีความสุขนะลืมวัน แป๊บเดียวอ่ะจบม.3 อ่ะเราก็เลยลืมไปเลยนั่นเรื่องเรามีความสุขถามว่าเรารวยไหมไม่แต่เราอยู่ไปมีความสุขกับเขาอ่ะอยู่
ลงคลิปเต็มเลย
ว่ายังไง
แม่เบนพูดบรรยายเรื่องชื่อคุณไง
อ๋อ <laughs> ฉันว่า
ฉัตรนภานี่นะ
ใช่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 
มาจากฟ้าจริงๆแม่คลอดน้องปายนี่นะ
อ้าวมันเป็นยังไงคะแม่
มาจากฟ้าตรงกับวันเราบอกไปตรงกับ
อ่า
แต่จริงๆแล้วให้ชื่อปลายฟ้า แต่เพื่อนเขามีปลายฟ้าแล้วแม่ก็เลยให้
อ่า